ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องใด นะดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องใด ลัคนาราศีมังกร นะลัคนาราศีมังกรดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไร ข่าวดีของลัคนาราศีมังกรคือฟังให้ดีนะ คุณ นะครับจะมีความสำเร็จ นะเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆในเรื่องของงาน หรือสภาวะแวดล้อมงานที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะ ฮะสภาวะแวดล้อมเรื่องงานที่เปลี่ยนไปจากเดิม เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี นะ งานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียดีมาก คุยกับลูกค้าลูกค้าก็เชื่อถือ นี่แหละชาวลัคนาราศีมังกรกับข่าวดีในช่วงนี้ นะ นะฮะ นะ วันนี้อาจารย์จะทำนายครบทุกราศีไหมคะ ก็ไลฟ์ที่ไรก็พยากรณ์ครบทุกลัคนาทุกทีอ่ะ ไม่เคยเลยที่จะพยากรณ์แล้วไม่ครบทุกลัคนานะคะ นะฮะ กรกฎไปยังค่าอาจารย์หนูไปอาบน้ำมา เอา คุณก็รีบอาบน้ำเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้มันเกลี้ยงหรือเปล่าสบู่ติดอยู่ตามซอกหู หรืออะไรบ้างหรือเปล่าไปดูให้ดีนะเนี่ยรีบเกินไปแล้ว โอ้ยอาบน้ำสำคัญนั้นน่ะมันต้องรีบโลกๆอ่ะ นะฮะ นะ เอานะ ต่อไป นะฮะมังกรนะข่าวดีเลย ข่าวดีเลยในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ เจ้านายให้การสนับสนุน สภาวะแวดล้อมในเรื่องของงานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นะงานที่ทำกันแบบรวมกลุ่มเป็นทีมจะมีความสำเร็จดี นี่แหละนี่แหละชาวลัคนาราศีมังกรล่ะนะครับนะครับ นะ ถัดจากชาวลัคนาราศีมังกร ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกุม มีท่านใดลัคนาราศีกุมบ้างเปลี่ยนแปลงเอ้ยไหนบอกมาสิครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยเม้นขึ้นมาหน่อยสิ จะได้รู้จักหน่อย เนี่ย ลัคนาราศีกุมเนี่ยมีใครบ้าง ไอตอนที่ให้เม้นก็ไม่ค่อยเม้นหรอกไอตอนที่ไม่บอกเม้นถามจัง นะ ลัคนาราศีกุม นะครับดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องอะไร นะครับดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องอะไร ลัคนาราศีกุมบอกเลยว่าคุณเจตมาแล้วคุณเจตบุญชาลีโอ้โหคุณเจตสวัสดีนะครับคุณเจตดีใจนะเนี่ย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล